เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือนห้า หยาดเพชร เกล็ดแก้วแววฟ้า ร่วงมา จากฟ้า หรือไร เกิดมาแล้วอย่าช้ำโศก คอยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส นั้นอยู่ไกล เกินผูกพัน แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมา คงไว้วัน ดวงดาวก็พลอยเศร้า โศกสัน มิอาจกลั้น น้ำตา เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เพื่อรักแล้วจึงฝันไป แม้อยู่ใน ความมืด เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยไป ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้า ครวญหา เมื่อดวงใจมีรัก มอบแก่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ฉันจะยอมมอบกายพักพิงฉันจะยอมมอบกายพักพิง แนบนิรันดร์ โอ้ใจ รักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญหา เมื่อดวงใจมีรัก มอบแก่ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แนบนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง ฉันจะยอมมอบกายพักพิง แนบนิ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสุวัชชัยสุทธิมาและท่านนายกเปรมฤดีชามพุนนท์อีกครั้งคร
ขอับคุณครับขอบคุณครับ
บ
เป็นการเปิดคอนเสิร์ต
ขอบคุณครับ
ครับผม
นะครับผู้ให้ในวันนี้ครับ
ครับตอนนี้ท่านสุชนชามพุนนท์นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
พร้อมด้วย
ครอบครัวนะครับคุณใหม่คุณเล็กนะครับ
ครอบครัวนะฮะมามอบช่อดอกไม้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม คุณจุ๋มนะฮะก็ขึ้นมาด้วยนะครับก็ขออนุญาต คุยกับท่านสุวัชชัยกันก่อนนะครับ เพราะว่า ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้แล้วก็เมื่อกลางวันก็มาซ้อมกับทีมงานด้วย
ครับ
อยากจะให้กล่าวถึงความรู้สึกกับบรรยากาศค่ำคืนนี้สักเล็กน้อยครับ
ไม่นึกเลยว่า ผู้คนจะมากันมากมายขนาดนี้นะครับ นึกไม่ถึงจริงๆครับ นี่เป็นเพราะน้ำใจ ของประชาชนทุกท่านนะครับที่มาในคืนนี้ที่ ให้กับนายกเปรมฤดีครับเพราะว่าท่านนายกเนี่ยเป็นผู้ให้มาถึง15 ปี
ครับผม
กว่านั้นด้วยครับ
ตั้งแต่เริ่มทำงานตั้งเทศมนตรีนครพิษณุโลกในนามของหัวหน้าคณะลูกนเรศวรนะครับได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
วันนี้กับคอนเสิร์ตผู้ให้มีความเป็นมาอย่างไรท่านนายกมีความมุ่งมั่นและมีความมุ่งหมายอย่างไรกับงานคืนนี้ครับขออนุญาตเชิญท่านได้กล่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกท่านดร.ปรีชาเรืองจันทร์ท่านสสดร.สุชนชามพูนทท่านพลเอกดร.สิริทิวพันธ์ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักและก็พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานคอนเสิร์ตผู้ให้ในวันนี้ทุกๆคน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อการที่มาให้กำลังใจคอนเสิร์ตวันนี้และก็ได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัวเพื่อตั้งกองทุน สงเคราะห์เด็กผู้ยากไร้เด็กเล่ร่อนและก็เด็กด้อยโอกาสก่อนอื่นก็อยากจะเรียนความเป็นมาของคอนเสิร์ตวันนี้ให้ทราบสักนิดหนึ่งว่าคอนเสิร์ตวันนี้ชื่อว่าคอนเสิร์ตผู้ให้การแสดงคอนเสิร์ตต่อไปนี้ 45 นาทีเป็นการแสดงคอนเสิร์ตโดยผู้บริหารเทศบาลนครพิษณุโลกสมาชิกคณะลูกนเรศวรเท่านั้น โอกาสที่เราจะตั้งคอนเสิร์ตตรงนี้ขึ้นมาก็เพื่ออยากจะหาทุนเพื่อส่งเสริมเยาวชนซึ่งมีปัญหาในสังคมนอกจากยากจนแล้วยังด้อยโอกาสอีกต่างหาก ก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้รู้ว่าคอนเสิร์ตผู้ให้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออยากจะให้ท่านได้บริจาคเงินเพื่อให้เยาวชนเหล่านี้เนี่ยได้เป็นคนดีของสังคมได้มีโอกาสเสมอและทัดเทียมกับคนอื่นเขาปัจจุบันนี้เด็กลักษณะอย่างนี้อยู่ในความดูแลของเราประมาณ90กว่าคน เงินตรงนี้ไม่ใช่เงินกองทุนที่จะไปช่วยการศึกษาแต่เป็นเงินที่จะเอาไปให้ดูแลครอบครัวของเขาเด็กเหล่านี้คือพวกไหน เดี๋ยวสักครู่ท่านจะได้เห็นภาพของเด็กเหล่านี้เนี่ยได้ขึ้นมาร้องเพลงให้ท่านฟัง เป็นเด็กที่พ่อแม่ยากจน พ่อแม่แยกกัน พ่อแม่ไปทำงานอยู่กรุงเทพ พ่อแม่ทิ้งไป แล้วให้เด็กเหล่านี้อยู่กับผู้ปกครอง ซึ่งอาจจะเป็นปู่ย่าตายาย เป็นญาติพี่น้อง เป็นคนข้างบ้าน หรือเป็นคนอื่น เพราะเด็กเหล่านี้เนี่ยไม่มีคนที่จะมาช่วยดูแลอบรม เลี้ยงดูสั่งสอนแบบดีก็โตไปแบบวันๆหนึ่งเทศบาล